วันนี้จะสอนการลืมรหัสผ่านนะคะ คลิกที่สี่เหลี่ยมค่ะ จะเข้าสู่หน้านี้ค่ะ ใส่เบอร์โทรที่ลงทะเบียนนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว คลิกคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ กดโอเคนะคะ รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสผ่าน เมื่อรับ เอส เอ็ม เอส ใส่เบอร์โทรที่ลงทะเบียนค่ะ และใส่รหัสผ่านที่ เอส เอ็ม เอส แจ้งมานะคะ กดล็อกอิน โอเค เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะคะ ช่องแรกจะเป็นรหัสผ่านใหม่ที่ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาค่ะ ช่องด้านล่างจะเป็นรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งขึ้นนะคะ กดบันทึก แล้วก็กดโอเคค่ะ เข้าสู่ระบบค่ะ ใส่เบอร์โทรที่ลงทะเบียนนะคะ และใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งขึ้นนะคะ ล็อกอิน โอเค เข้าสู่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้วค่ะ